อยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมทุกคนไม่รอกระบวนการตามกฎหมายอ่ะไม่ใช่พอเขาไปร้องเรียนไปจี้อะไรนิดนึงทุกคนก็แบบมากันใหญ่เลย
ถ้าแม่ยังไม่หยุดคุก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 ค่ะไม่ใช่กุ๊กกุ๊กนะคะคุณแม่คุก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 ค่ะยอมแพ้เลยค่ะแม่
แต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมไม่รอศาลคะทุกอย่างอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องหมดเลยตอนนี้
แต่แม่ยังมุทะลุดันทุลังกูจะเอาชนะให้ได้สิ่งที่กูพูดขึ้นมามันเป็นความจริงมันเป็นความจริงกูไม่ผิดกูไม่ผิดกูไม่ผิดแม่พูดชอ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 ดประสาทแดกแล้วไงสติแตกแล้ววันนี้สติแตกแล้ว ทุกคนมาลุมน้องทุกคนมาลุมน้องไม่มีใครลุมน้องค่ะเขาลุมมึง แล้วเดี๋ยวเขาใช้อำนาจศาลสั่ง อ้อไม่รู้ว่าจะแยกเด็กออกมาหรือเปล่าเพื่อตรวจสอบสุขภาพ ของเด็กด้วยและ สิ่งที่เด็ก เป็นหรือไม่เป็นอันนี้อ้อไม่ทราบพมโอเคละเหลือสำนักพุทธที่บอกว่าก็เป็นคนสองกลุ่มที่กลุ่มนึงอาจจะเยอะหน่อยเยอะน้อยหน่อยที่แบบเห็นไม่ตรงกันโอ้พระเจ้า เปลี่ยนผอ.สำนักพุทธได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นมหาหมีได้ไหมคะให้ประชาชนเลือกได้ไหมว่าใครเหมาะที่จะเป็นผอ.สำนักพุทธหรือยุบไปเลยไหมหรือจะมีการล่ารายชื่อยุบไปเลย ดีไหม ถ้าคุณยังบอกว่าคุณไม่มีอำนาจหน้าที่เนี่ย วันนี้ทนายอนันต์ชัยกางบอร์ดมาให้ดูเป็นสิบกว่าแผ่นนะคะชี้ให้เห็นแล้วว่าอะไร ทำได้ทำไม่ได้เห็นชัดๆแล้วยังจะมาบอกอีกว่า ทำไม่ได้ ไม่มีอำนาจคนที่จะเป็นผอ.สำนักพุทธที่อ้อทราบมาต้องมีความรู้ด้านพระไตรปิฎกศาสนาด้วยค่ะถึงจะเข้าใจ อ้อถึงบอกว่าถ้าเราเป็นคนไทยพุทธ แล้วมันมีคนเอาศาสนามาบิดเบือนมาหากินหาผลประโยชน์ แล้วถ้าเราไม่ไปร้องศาสนาพุทธเราจะไปร้องมัสยิดไปหาโตอีหมาโตอีหม่ำโตอีหมาไปหา บาทหลวง ไปหาคริสตจักร หรอ ยอมแพ้เลยค่ะแม่ สังคมยังให้โอกาสยังให้อภัย คนไทยไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น แต่แม่ยังมุทะลุดันทุลัง กระเสือกกระสนกูจะเอาชนะให้ได้สิ่งที่กูพูดขึ้นมามันเป็นความจริงมันเป็นความจริงกูไม่ผิดกูไม่ผิดกูไม่ผิด แม่พูดชอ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 ดประสาทแดกแล้วไงสติแตกแล้ววันนี้สติแตกแล้วทุกคนมาลุมน้องทุกคนมาลุมน้องไม่มีใครลุมน้องค่ะเขาลุมมึงให้แม่เขาแวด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 ออกมาเลยค่ะในไลฟ์สดนะ อ้อบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะหลักฐานทุกอย่างมันมาจากทางเขาทั้งหมด ไม่ได้มาจากเรา เราไม่ได้ไปสร้างสตอรี่ให้เขาทุกอย่างมาจากแม่และพ่อและทีมแอดมิน วันนี้เองศาลก็จะเห็นด้วยพฤติการของเขาในไลฟ์สดของเขาเองทั้งหมด เจ้าหน้าที่รัฐเขามีความอดทนมากกว่าเรา อันนี้ชื่นชมในมุมของเจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องมันอาจจะเงียบไปตั้ง5 เดือนนะคะ ประชาชนเขาก็เลยเฮ้ย ทำไมไม่เห็นทำอะไร ทำไมยังปล่อยให้เขากลับมาทำแบบเดิม หนักกว่าเดิมอีก แล้วอ้อเชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าเขาฟ้องเราอ้อเชื่อว่าศาลจะเห็นในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้มีความประสงค์ร้ายต่อเด็กเลย และไม่ได้ต้องการให้พ่อแม่หรือเขาอับอายหรือเสียชื่อ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเขาเองทั้งหมด ไม่ได้มาจากเรา เดี๋ยวเราจะแจ้งไปที่สรรพากร เพราะเรามีผู้เสียหายและผู้เสียหายสามารถนะคะ ยื่นเรื่องไปที่สรรพากรตรวจสอบครอบครัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ
น้องอิงเก็บผ้าหน่อย
อย่าล้อเล่นกับระบบ